สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่องดอกหญ้า Channel ช่องของคนชิคๆช่องของคนเก๋ๆช่องของคนเท่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันละสิฉันละสิ ช่องของคนเท่มากครับ เพราะว่าพี่ต่ายชอบอะไรเท่ๆ เพราะพวกเราเท่
จริงเท่จริง
พี่ต่ายก็เลย
เท่นะ
เท่มาก
<laughs>
พี่ต่ายก็เลยเท่มาก
พอพวกเราเท่
เท่ดี
เราก็เลยเป็นดอกหญ้าทีม วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปงานกันที่จังหวัดนครสวรรค์เย้เดี๋ยววันนี้แบบ full band เต็มวงเลย ขาดแค่พี่ต่ายคนเดียว
ได้เหรอ
<laughs> นอกนั้นมาหมด พี่ต่ายไม่มา
ได้เหรอ
<laughs> วันนี้เราก็ทำเมี่ยงกุ้งกับเมี่ยงปลาทูมาให้แบบทีมงานของเราได้กินด้วย
แกจะมาบอก
อร่อยมากแกเออ
กินเลยอะแก
พอดี งานที่แล้วเราไปนี่มาจังหวัด ราชบุรีแล้วเจ้าของสวนเนี่ยเขาเอามะพร้าวเอามะนาวมาให้เราก็เลยคิดว่าเอ้ย เราจะเอามะนาวมาทำอะไรดี ก็เลยเอามาทำน้ำจิ้มทำเมี่ยงกินกันดีกว่า แล้ววันนี้สมาชิกของเราก็มีน้องบิวน้องเกด พลอยบุโก พร้อมไหม
ดีเจ
ใครอ่ะ
เฟิร์นแล้วก็
แย่
แนทกับแบงค์อยู่ข้างหลังนะฮะแนทนอนอยู่น่าจะไม่เห็น แล้วก็นี่ไทเกอร์เย
แล้วก็ไม่เห็น
้ ตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้ว
พี่นิวขอกินน้ำหน่อย
เย่เย่ได้เวลากินเมี่ยงของเราแล้ว ทุกคนอดทนรอมากในการนั่งรถมา2 ชั่วโมงกว่าเพื่อที่จะมากินเมี่ยงที่นี่
ขโมยน้ำเธอกินอ่ะ
พอมาถึง
ขโมยน้ำพี่กิน
เซอร์ไพรส์มาก กินเลย
รุ่ง
โอ้ยไม่มีหมูสามชั้นเหรอ
ไอ้ไม่หมูสามชั้นจีนจุ้ง
ไม่มี เฟิร์น
ลืม request
มัน น้ำแบบ
เดี๋ยวบอง
แล้วหนูไปไอ้นี่ออก
เดี๋ยวบองเ
น้ำเจ
ให้
ดี๋ยวบองตะละละเดี๋ยวบอง
น้องอ่ะ
นี่เอาฝาปิดแล้วก็เทออก
ก็ใช่
นี่มีปลาทู น่ากินมาก
แต่จริงๆตอนแรกจะทำแค่เมี่ยงกุ้งนะปลาทูคือของแถม
ก็ต้องมีไหมอ่ะ แล้วขนมจีนกี่กิโล 2 กิโลปะ
ใช่ความเป็นจริงคือเมี่ยงผักแล้วแบบ
3
สามตายละ
แล้วไอ้นี่คือของแถม บอกพี่บอลไม่ผัก
จริงเหรอ
อ่ะล้างจานตัวเอง
น้ำจิ้มแซ่บเวอร์
ถั่วใช่ปะน้ำจิ้มถั่วปะ
อร่อยมาก อุ้ยเผ็ดอยู่นะ
อร่อยไหม แนทอร่อยไหม
ใส่อีกเหรอ
ตอนชิมอ่ะดุ้งมาก
แต่หนูกดถ่ายของหนูมันก็ไม่กระตุกอย่างนี้นะ
มันเป็นอย่างนี้แหละถ้าถ่ายอันไวๆอ่ะ
หรอ
ถ่ายไวๆไง
หรอ
มันจะเป็นอย่างนี้
ทำแลบใช่ไหมเป็น
ใช่
มีน้ำปลาป่ะอยากกินขนมจีนน้ำปลา
อันนี้ไปเลยดิเก
ฉันกลัว
ทุกมุมทุกมุม
อิตาลากิมา
ได้นะครับ
อืม น้ำลายไหลวะ
เห็นไหม
แต่ไม่พอคนเดียว
แสบปาก
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ๋อเผ็ดน่าอีทนะ
แบบปากมาก
คุยขออนุญาตใส่มือ กินแม่ต้องใส่มือปะ
เนาะ
โอ้ถ่ายแล้วนะ
ตอนนี้กินเมี่ยงเสร็จแล้ว
สดยัง
หมดเกลี้ยง ได้เวลาขึ้นหน้าขึ้นผมละ แนท
ครับ มีทิชชู่เปียก พี่แบงค์มีทิชชู่
ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วแล้วเราก็ถึงงานแล้วด้วย
ถึงแล้วค่ะ พี่นิวบอกว่าจออีชา
ว่าจะถ่ายตอนเดินทางมางานคือถ่ายไม่ทันเลยถึงก่อน ข้างหลังมีอะไรจะพูดไหม
ตกลงกินชาบูไหมเนี่ย
กิน
กิน
กินชาบูไหมโบ
ไม่มีอะไรขายเลยเหรอ
กิน
กิน
มีลอตเตอรี่อ่ะ
ผมตามนี้ปะ
เดี๋ยววันนี้กลับไปเราจะไปกินชาบูกัน
โอ้ยนั่นไงเวที
กลับไปถึงก็ประมาณตี
ถึงแล้วถึงแล้ว
แป๊บเดียวอ่ะ
เข้ายังไงอ่ะ
ไปถ่าย
เข้ารูนั้นเหรอ
ฉันทาปากก่อนดีกว่า
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยจะเป็น ร้องเพลงหน่อยดิ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยแล้ว ทำไรอะทำไรอะ อยากฟังบุ๊กร้องเพลงไหม ไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟัง หลังเวทีร้อนมากทุกคน ร้อนแบบสุดๆไปเลย
กล้ามใหญ่อ่ะ
พร้อมไหมครับกับการแสดงในวันนี้
พร้อมครับ
พร้อมอะไรยังเล่นโทรศัพท์อยู่เลยจะเต้นอยู่แล้ว คนนี้นะอย่าไปให้ติป อย่าไปให้ติปนะคนนี้ พร้อมไหมครับ สภาพคือพร้อมมากพร้อมไปโรงพยาบาลอะ น้องแนทพร้อมไหม
อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนนะครับเด็ก
พร้อมไหม
พร้อมครับ
แกกินเบียร์เหรอ
กินน้ำ
โดนหักตังนะ
นี่น้ำน้ำน้ำ
อ๋อ
จะมากินเบียร์ได้ไงในวัดในวา
ฮะ เขามาจี๊ดต้องกินเบียร์
ไปเก็บของมากินเบียร์ตอนหน้าตา
พร้อมไหมคะ
มาก
<laughs> พร้อมนอนแล้วค่ะ
ถ้าไม่ขึ้นตอนนี้นะหลับ
จะหลับแล้ว
จะหลับแล้ว
บิวจะถ่ายไหมเร็วๆ นี่มันสว่างทางนี้สว่างไป ขยับมาขยับมาขยับมา ไม่อันนี้มันสว่างกว่าเพื่อนไง เอาเถอะแป๊บนึง หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
มากนะคะ
มาเจอแฟนคลับตัวยงนะ ตามไปทุกที่
เริ่มใหม่
เหมือนไม่มีงานทำอ่ะ
งวดที่แล้วมันไม่ถูกเริ่มใหม่
เหลือแต่ไล่ออก
ที่ปั๊มนะมีเป็นตับเลย
ขอบคุณของขวัญวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์เดี๋ยวไม่ได้เจอกันแล้ว
ช็อกโกแลต อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะคะ
เก็บก่อนนี่เก็บก่อน
ไม่เจอกันแค่วันที่14วันอื่นยังเจอกันอยู่
ไม่มี
เอา
เลขสวยด้วยนะ23 23นี่พศเกิดเลย
มีแต่อีสานนะไกลเกิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
พอเลิกถ่ายแล้วไปรีบ
ขอบคุณนะคะฟังได้ฟังแล้ว
เชียงใหม่ไปไหมเชียงใหม่
ใจไป
<laughs>
แต่ตัว
เลขอะไรมา
ส่งกำลังใจไป
ทำงานให้ทำงานบ้างเนาะ
เลขอะไรมาคะงวดนี้
เดี๋ยวจะลาออกอย่างเดียวแล้วตอนนี้
23เปล่า
เกินไปว่ะ
ไม่แน่นะอาจจะไม่
779
79เหรออาจารย์อุ้ยมี7
ชุดนี้ที่ไรก็คือหอบหมดเลยลงมา
บอกว่าสวยบอกว่ารวยเนี่ยรับไปก่อน
งงมาอุ้ยทำไมหน้ามาเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ใครมีน้ำหวาน
สวยแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครม
สักอึกี
แต่ว่าคน
ปืนเถื่อน
ให้หน่อยไหมคะ
มันที่สุดแล้ว เอาค่ะ
เฮ้ยบังแสง
โอ้ยทำไมคนนี้หน้ายังสวยอยู่เลยอ่ะ
ผลงานเพลงต่อไปนี้ ตามที่ไป
หน้ามายังปกติอยู่เลยโอ้ย
กราบนมัสการ หลวงพ่อท่าน
ไม่จริง
อีนี่เต้นเบาแน่นอน
เจ้าอาวาส ขอพิเศษขึ้นมาเหรอ
กินแรงเพื่อน
ไม่จริงอิจฉาอิจฉา
ขอพิเศษมาให้
ดูบิวสิ
อิจฉา
ได้
วิวก็คือเปียก
ชื่นชอบเป็นพิเศษแล้วก็
พลอยกินแรงเพื่อนใช่ไหมดูหน้าพลอยดิหน้าม้ายังปกติอยู่เลยอ่ะ
หลวงพ่อขอทุกคนก็จะได้ฟังไปพร้ กันด้วยนะคะซึ่งจริงๆเพลงนี้ไม่มี
เท่ว่ะเท่มากครับพี่ต่ายบอก
เพลง
อันนี้เท่จริง
แต่เป็นเพลงที่ทุกคนไม่เคยลืม
ว่าน้ำมันหวานจริงนะ อันนี้
ต้อง
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
หลายๆคนเนาะที่จากถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน
อันนี้เท่จริง พี่ต่ายบอก
มาสู่งานทาง
อันนี้เท่มากพี่ต่ายบอก
ที่นครสวรรค์เด้อ อีกหลายๆอาชีพด้วยนะคะที่ว่าเราเพิ่งเข้าพรรษา
มีน้ำเย็นนะในถัง
ในทุกคนเนาะ
โทษ
ขอบคุณค่ะ
เกต เหนื่อยไหม
ไม่
แกบอกว่าทำไมถ่ายหนูไม่สวยเลย ใส่หน้ามาที่ไรเป็น
เออหนูถอดก่อน หนูไม่เหนื่อย
เออจริงๆมันเป็นที่หน้ามานะจริงๆจริงๆเกสสวย
ใช่จริงๆ
มันเป็นที่หน้ามา
ต้องเปียกนะ เปียกแล้วเนี่ย
อันนี้เลิกงานแล้วนะครับทุกคน
ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปงานที่สองนะครับ
สภาพอิดโรยสภาพอิดโรย
เราจะไปต่อกันที่เฮ้ยจังหวัดอะไรนะพิษณุโลก
อันนี้เรากำลังเก็บของขึ้นรถละ ไม่ใช่เรากำลังจะไปกินตีน้อยกันเย่
วันนี้นะครับ เราจะไปกินตีน้อยสาขาบางกะปินะครับ
เอ๊ไปทำไมตรงนั้นน่ะ
ผู้ชายหล่อมา
อยู่กับความดันคนเรามีสูงและมีต่ำแต่ความดันทุรังรุนแรง
ทำอะไร
แกพูดอะไรหน่อยดิไม่มีท่อนใส่สาวอยู่กับความดันคนเรา มีสูง
ขยันส่งเหลือเกิน
เขาตอนแรกไม่อะไรนะ เอ๊ะ ตอนแรกไม่อะไรหรอก
มันมาเองใช่ปะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
แปลก
แล้วสบตาเพื่อนแล้วเพื่อนก็
แกไม่มีที่แล้ว เขา เอาดิเอาดิ ไม่แล้ววันนี้ถ่ายคลิปบุ๊กทีไรที่ถ่ายคลิปเดี่ยวนะเต้นผิดทุกที
ๆตลก
เป็นอะไร
ก็อย่าถ่ายสิจะได้เต้นถูก
เป็นเรื่องปกติไปแล้ว ไม่ถ่ายก็เต้นผิดปะ
แบงค์ต่อยปากตัวเอง
เจอกันพรุ่งนี้ ขับรถดีๆนะจ๊ะ
ขอบคุณช็อกโกแลต
วาเลนไทน์ล่วงหน้าวาเลนไทน์
โดนแย่งกินไป2 อัน
เดี๋ยวไม่เจอกันวาเลนไทน์
bye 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 bye
เจอกันเจอกัน นอนนี่นอนนี่
เซอร์ไพรส์น้องเกรด
แต่น้องเกด
ข้างถังขยะเปียก
น้องเกดนั่งอยู่ตรงไหน
น้องเกรดนั่งอยู่ตรงนั้น น้องไม่ได้ยินหรอก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พูดเบาๆนะครับเดี๋ยวน้องเกดจะได้ยิน
อันนี้ของฉัน เก็บที่เดิม นานๆที
อันนี้คืออะไรนานทันที
นานๆที
น้ำพ่อแสงสวย
ตั้งใจเซอร์ไพรส์รอบที่3
ตามแสงสีส้ม เจ๊ตามแสงสีส้มออกมา
เฮ้ยแก happy birthday นะ
Happy birthday นะเกด
ใครถือหน่อยแบงค์ถือใครถืออ่ะ พลอยโอ้โหไปไหนมาเนี่ย Happy birthday to you Happy birthday to you ไปมุมนู้นไหม Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบ Happy birthday to you เฮ้ยเฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อวยพรก่อนอวยพรก่อนขอให้น้องเกดมีความสุขมากๆนะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ สมหวังทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
เป่าชาติไหนหมดวะ
แล้วก็ขอไม่ให้ทะเลาะกับแฟน ขอให้รักกัน หวานชื่นนะ มีอะไรก็คุยกันดีๆ ไม่ทำร้ายร่างกายกัน แต่ถ้ามันทนไม่ไหว มึงก็ตีกันเลย Happy birthday to you
เอาล่ะ
มือกูเปียกแล้ว
นี่ดอกแดกเดียวเหรอท่าน
<laughs>
มันเป็น
ไม่
มันเป็นแบบเทียนแบบเป่า
ไม่แล้วฉันไม่รู้นะ ขอโทษ ขอโทษ แกตัก แกหยิบออกมาเลยก็ได้ หยิบออกมาเลยแกหยิบออกมาเลย
มันเป็นแบบเป่าไหม
ขอโทษด้วย
เจ้าของวันเกิดกลายเป็นผู้ประสบภัย
เค
ถึงบ้านแล้วค่ะ ใครกลับบ้านบ้าง นี่คือคนที่จะอยู่กับเราไปอีก
อุ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
5 ชั่วโมง
ต้องทำอย่างนี้
ต้องงี้หรอ เฮ้ย ไปเลย รับไม้ต่อเลย bye bye
แมวแมว
ไปเธออย่าไปเดินไปหามัน มันยิ่ง bye bye เจอกันอีก 5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมง
สี่จ้า
อุ้ยไม่ถึง
แล้วพี่บัมถามไม่ถึงเหรอ พี่บัมใช้คำว่าหนูไม่ถึง
อีกทีนึงดีให้เขารู้ว่า
เราแค่ตัวเล็ก
อุ้ย เอาอีก เอาอีก เอา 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 เอาสู้เขา ไปแต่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 เออ
ตอนนี้เราก็ตากชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันออกไปโลตัสมาแล้วก็ ซื้อของมาทำชาบูหมูกระทะกินกันที่บ้าน ก่อนออกเดินทาง ไหนกล้องสดเป็นยังไง
เรากินข้าวเช้ากันไวจัง
เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนมาถ่ายดูแค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้
เจอกันใหม่ EP หน้า
สำหรับคลิปนี้
เจอกันใหม่ EP หน้า
โอเค bye bye นะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะ บ๊ายบาย